สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แพริสจะพาเพื่อนๆมากินปิ้งย่างอาหารญี่ปุ่นที่ nagoya ค่ะ ร้านยากินิคึกิวซันไมค่ะ ร้านตั้งอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟฮิกาชิยาม่าค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินเนื้อวากิวกันค่ะ วะหมายถึงประเทศญี่ปุ่น กิวแปลว่าเนื้อวัว วากิวเลยแปลว่าเนื้อวัวจากประเทศญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆ เรามาดูเมนูกันค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้มีเนื้อหลากหลายเลยค่ะ เดี๋ยวแพริสจะสั่งหลายๆเซตเลยค่ะ สำหรับเซตนี้จะเป็นลิ้นวัวล้วนๆเลยจ้า จากซ้ายไปขวาจะเป็นลิ้นวัวแล่แผ่น ลิ้นวัวแบบธรรมดา และลิ้นวัวพรีเมียมแบบหนาค่ะ ต่อด้วยลิ้นวัวลมควัน และในถ้วยจะเป็นส่วนของลิ้นแดงที่ไม่มีไขมันค่ะ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าที่ญี่ปุ่นมีวันยากินิคึด้วยนะ จะตรงกับเดือนสิงหาคมวันที่ ยี่สิบเก้า เป็นการเล่นคำ เพราะว่าเลขแปดของเดือนแปดอ่านได้ว่ายะมาจากคำว่ายาสึ และวันที่ ยี่สิบเก้า เลขสองอ่านว่านิ เลขเก้าอ่านว่าคุ ก็เลยกลายเป็นยากินิคึเดย์ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ลิ้นลมควันและลิ้นพรีเมียมแบบหนาค่ะ เขาให้มาอย่างละสองชิ้นเองค่ะเพื่อนๆในเซ็ต เหมาะสำหรับสองคนพอดีเลย คนญี่ปุ่นเวลาเขาทานปิ้งย่างนะคะ อุปกรณ์ที่เขาใช้คีบเนื้อสด หรือว่าตะเกียบที่เขาใช้คีบเนี่ย เขาจะแยกกันกับตะเกียบที่ใช้กินค่ะ เพราะว่าเพื่อความสะอาดนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แพรรี่ชอบที่คีบแบบนี้มากเลยอ่ะ มันวางแล้วก็ไม่เปื้อนโต๊ะด้วยอ่ะเพื่อนๆ และอันนี้ก็คือลิ้นแดงที่ไม่มีไขมันค่ะ กินกับเนกิแล้วก็เซซามิค่ะ เรียงจากซ้ายไปขวานะคะ เรามาอร่อยกันต่อด้วยเซตที่สองกันเลยค่ะ สำหรับเซตนี้มีเนื้อเจ็ดชนิดค่ะ อันแรกเนี่ยเป็นตัวอักษรคันจิ พาริสอ่านไม่ออกจริงๆค่ะ ไม่รู้ว่าคืออะไร ส่วนอันที่สองคือลิ้นวัวค่ะ อันที่สามคือคารูบีนะคะ หรือเนื้อติดซี่โครงค่ะ เป็นชิ้นโค้ง ส่วนนี้ย่างอร่อยมากเลยค่ะ อันที่สี่เป็นคารูบีเหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อติดซี่โครงชิ้นเดียวกันค่ะ แต่เป็นคุโรวากิวก็คือเป็นเนื้อวัวดำค่ะส่วนอันที่ห้าเป็นไคโนมินะคะ เป็นเนื้อวัวสันนอกกินแบบมีเดียมแรสุกปานกลางอร่อยค่ะ แล้วก็อันที่หกเป็นเนื้อสันนะคะ และอันที่เจ็ดเป็นฮารามิเนื้อส่วนท้องแถวกระบังลมค่ะ นุ่มและมีมันน้อยด้วยค่ะ ต่อเนื่องกันไปเซตที่สามเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับเซตนี้มีเนื้อแปดชนิดนะคะ จากซ้ายไปขวา หนึ่ง เป็นเนื้อโคนขาค่ะ สอง ลิ้น สาม คารูบิเนื้อติดซี่โครงค่ะ สี่ รัมเนื้อสะโพกเป็นส่วนที่มีเนื้อแดงมากที่สุดเป็นเนื้อที่มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวัวทั้งตัว รสชาตินุ่มละมุนลิ้นค่ะ ห้า ฮารามินะคะ เนื้อส่วนท้องแถวกระบังลมนุ่มและมีมันน้อยค่ะ หก เนื้อสัน เจ็ด เป็นพรีเมียม short rib คารูบิเนื้อติดซี่โครงแบบพรีเมียมค่ะ แปด เนื้อสันชิ้นใหญ่ค่ะ มาจบกันที่เซตสุดท้ายกันค่ะเพื่อนๆสั่งเยอะเพราะว่าเซตหนึ่งเนี่ยมันมีเนื้อแค่ชนิดละแค่สองชิ้นเองอะเพื่อนๆเนื้อเจ็ดชนิดของเซตนี้จากซ้ายไปขวานะคะ หนึ่ง เนื้อสะโพกค่ะ สอง ลิ้นวัว สาม ไคโนมิค่ะ เป็นเนื้อปลายท้องส่วนบน เนื้อวัวลายหินอ่อนย่างแล้วละลายในปากค่ะ สี่ ฮารามินะคะ เนื้อส่วนท้องแถวกระบังลมค่ะ นุ่มและมีมันน้อย ห้า อิจิโบะ เนื้อส่วนท้ายของวัว หก เป็นเนื้อสันและ เจ็ด เป็น short rib เนื้อติดซี่โครงค่ะ อันนี้แพริสสั่งลิ้นวัวกับเนกิเพิ่มมาอีกหนึ่งจานแล้วก็ด้านซ้ายเป็นซูชิเนื้อค่ะ ปิดท้ายกันด้วยข้าวเกาหลีซุปเผ็ดค่ะเพื่อนๆ Korean Spicy Soup ค่ะ สำหรับคลิปนี้แพริสขอตัวลาไปกินต่อก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวแพริสจะกินเผื่อนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ